ผู้ว่าศรีสะเกษเปิดงานย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ ขึ้นสองค่ำเดือนห้า แห่งวิศุวะสงกรานต์ สมโภช หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เมืองอุทุมพรพิสัย ที่วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดงานย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ ขึ้นสองค่ำเดือนห้า แห่งวิศุวะสงกรานต์ สมโภช หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เมืองอุทุมพรพิสัย โดยมีนายพศิน ทาสิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัย นำผู้บริหาร อปท.ทั้ง ยี่สิบ แห่ง ข้าราชการพนักงาน ร่วมกันตั้งขบวนอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยไปตามถนนในเขตเทศบาลตำบลกำแพงถึงวัดสระกำแพงใหญ่ และประกอบพิธีสรงน้ำศิวลึงศักดิ์สิทธิ์และนางรำจาก ยี่สิบ ตำบลกว่า ห้าร้อย คนค่ะ ร่วมกันรำถวายศิวลึงศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ หลังจากนั้นนายพศิน ทาสิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัยได้จัดให้มีการแสดงละครแสงเสียงย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ ขึ้นสองค่ำเดือนห้า แห่งวิศุวะสงกรานต์ ตำนานการสร้างปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ จากโรงเรียนกำแพงวิทยาด้วยค่ะ ปราสาทสระกำแพงใหญ่หรือปราสาทศรีผลิตเทวสวน วัดสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่ เป็นปราสาทขอมที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษ ลักษณะเป็นปรางสามองค์บนฐานเดียวกัน และตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปรางประธานอยู่ตรงกลาง ก่อด้วยหินทราย มีอิฐแซมบางส่วน มีทับหลัง จารึกภาพพระอินทร์ทรงช้างบนแท่นหน้าการ ส่วนปรางอีกสององค์เป็นปรางอิฐ มีส่วนประกอบตกแต่งที่เป็นหินทราย เช่นทับหลังกรอบหน้าบัน และกรอบเสาประตู ด้านหลังปรางองค์ทิศใต้ มีปรางก่ออิฐอีกหนึ่งองค์ค่ะ ด้านหน้ามีวิหารก่ออิฐสองหลัง ล้อมรอบด้วยระเบียงคด ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีโคปุระหรือประตูซุ้มทั้งสี่ทิศ ส่วนวิหารที่ก่อด้วยอิฐ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือ มีทับหลังสลักภาพพระนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่เหนือพญาอนันตนาคราช ท่ามกลางเกษียรสมุทร และที่วิหารก่ออิฐทางด้านทิศใต้ มีทับหลังรูปพระอิศวรกับพระอุมา ประทับนั่งเหนือโคนันทิ ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้อยู่ในความดูแลของกองโบราณคดีกรมศิลปากร และได้มีการขุดค้นพบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากค่ะ เช่นทับหลังจารึกภาพศิวนาคราช พระกฤษณะยกเขา โควันธนะ และยังพบพระพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูปปางสมาธิ พระพิมพ์ดินเผา จากหลักฐานลวดลายที่ปรากฏบนหน้าบันทับหลังและโบราณวัตถุต่างๆ โดยเฉพาะจารึกที่อยู่บริเวณ หลังประตูปราสาทสระกำแพงใหญ่ สันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในราว พุทธศตวรรษที่ สิบหก ตรงกับศิลปะขอม แบบ บาปวน เพื่อเป็นเทวาลัย ถวายแด่พระศิวะ และเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัดในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน การเดินทางจากตัวอำเภออุทุมพรพิสัย ใช้ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์แปดสาม เส้นทางไปจังหวัดสุรินทร์ ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ จะพบทางให้เลี้ยวซ้ายตรงเข้าสู่วัดสระกำแพงใหญ่ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน บุญทันทุศิวรรณภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน